นี้ ภาพนี้เป็นภาพที่เท่าไหร่นะครับ ภาพที่สิบเอ็ดนะครับ ภาพนี้เป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของเจ้าชายสิทธัตถะครับภาพนี้นะ จากเจ้าชายสิทธัตถะที่จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิพอมาเจอเหตุการณ์นี้ครับเปลี่ยนแปลง ชีวิตของเจ้าชายองค์หนึ่งให้เป็นแบบนี้ครับ เป็นพระ ที่ห่มเหลืองๆเป็นนักพอไปถึงปั๊บเจออะไรก่อนครับ เจอคนแก่ เห็นคนถือไม้เท้าเดินยักแย่ยักยันมาถามนายชนะตอนนั้นเป็นมหาดเล็กตามเสด็จ ถามว่าชนะ นั่นตัวอะไรนะไม่รู้จักคนแก่ เออนั่นตัวอะไรอ๋อคนแก่พระเจ้าค่ะ เอาคนแก่เป็นยังไงเอา คนแก่คือคนที่มีอายุมากขึ้นอ่าเหมือนหม่อมฉันเหมือนพระองค์เนี่ย ต่อไปนะเขาก็ต้องแก่แบบนี้เอ้าเราต้องแก่ด้วยเหรอ แก่พระเจ้าค่ะอืม พอไปหน่อยเจอคนร้องโอยโอยอยู่ข้างถนนนะ นั่นชนะตัวอะไรอ๋อคนเจ็บเขามีโรคเขาเจ็บป่วยไม่สบาย เอ้า คนเราเกิดมาต้องเจ็บต้องป่วยด้วยเหรอ แน่นอนพระเจ้าค่ะหม่อมฉันพระองค์ก็ต้องเจ็บป่วยไม่สบายแบบนี้เหมือนกันเออ ไปหน่อยนึงเจอคนนี้นะครับหามมาแล้วร้องไห้ฮือฮือมา ชนะเขาแบกอะไรมาอ๋อคนที่ตายพระเจ้าค่ะ อ่าเอ้าคนเราเกิดมาต้องตายได้เหรอพระองค์หม่อมฉันตายหมด ไม่เกินไม่เกินร้อยปีตายหมดนะ พระองค์พอเห็นสามเหตุการณ์นี้ครับคนแก่คนเจ็บเกิดความสังเวชสลดใจครับ โอ้คนเราเกิดมาต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเนาะอาจารย์เคยเล่า เรื่องนี้ให้ ให้นักเรียนฟังทุกปีเลยที่มาสอนมีหลวงตาหนึ่งชื่อหลวงตาสุเทพนะอยู่ที่วัดใหญ่เนี่ย เมื่อก่อนนานแล้วครับแกนี่เป็นร่างกายแข็งแรงมากหลวงตานี่นะพระอาจารย์เป็นพระหนุ่มกว่านี่ แกยังแซวพระอาจารย์ท่านมหา เนี่ยหลวงตาอายุเจ็ดสิบเนี่ยนะยังสู้หลวงตาไม่ได้เลยอ่า หลวงตา อวดร่างกายแข็งแรงใช่ไหมปรากฏว่าวันหนึ่งหลวงตาแกไอแกเจ็บคอแกไปโรงพยาบาลแกเดินจากวัดใหญ่ไปโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลชลบุรีเดินไปสบายครับ ก็หมอก็ตรวจคอให้ครับตรวจคอเอาอะไรไปจิ้มจิ้มตรวจตรวจ เสร็จแล้วเป็นไง หมอบอกว่าหลวงตา อีกสามวันมาฟังผลนะว่าเป็นหลวงตาเป็นอะไรเป็นต่อมทอนซิลอักเสบหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่า พอ สามวัน หลวงตาก็ไปฟังผลนะ เผอิญว่าหลวงตารู้จักพยาบาลที่โรงพยาบาล เออ พยาบาลก็มารู้ยังไงมาบอกหลวงตาก่อน หลวงตา ไอ้ที่หลวงตามาตรวจสามวันที่แล้วน่ะนะ ไอ้ที่หมอเอาอะไรไปจิ้มจิ้มตรวจนะเขาผลออกมาแล้วนะ จริงๆหมอเขาจะไม่บอกนะถ้าใครเป็นโรคร้ายเนี่ย เขาจะบอกญาติพี่น้องเขา ก่อน แต่พยาบาลคนนี้ก็บอกว่าหลวงตาเป็นโรคมะเร็งนะ มะเร็งลำคอ ที่หลวงตาเจ็บคอเพราะดูดบุหรี่เยอะเนี่ย เชื่อไหม จากที่เดินไปโรงพยาบาลได้เองนะขากลับเดินไม่ไหวครับ ลงจากเตียงต้องให้หมอต้องให้พยาบาลประคองไหม เหมือนเจ้าชายครับพอรู้ตัวเองว่าต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายมันหมดแรงครับ หมดแรงหมดอะไรหมดเลย เหมือนคนรู้ตัวว่าโอ้เป็นโรคนี้มันต้องตายภายในสามเดือนเจ็ดเดือนเนี้ย โอ้มันหมดแรงเลยนะนะหมดแรงหลวงตาได้เดินกลับมาพระอาจารย์มาเจอหลวงตาเห็นมีหม้อดินตั้งไว้ใช่ไหมตอนนั้นพระอาจารย์ไปอยู่ต่างจังหวัดไปเรียนหนังสือกลับมาเอาหลวงตาทำไมต้มสมุนไพรฉันหรือตอนนี้บอกเออต้องฉันแล้วท่านมหาแต่ก็เล่าให้ฟัง บอกว่าเดินจากโรงพยาบาลไปได้นะจากวัดไปโรงพยาบาลได้แต่ว่าเดินกลับเดินกลับไม่ได้หมดแรง เหมือนเจ้าชายสิทธัตถะครับ พอรู้ตัวเองว่าต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายมันหมดแรงความทุกข์มันมาเลยครับ แล้วไปอีกสักพักหนึ่งไปเจอสมณะถามว่าชนะนั่นอะไร อ๋ออันนั้นสมณะคือพระพระเจ้าค่ะผู้แสวงหาความสงบ พ้นจากความแก่ความเจ็บความตายพ้นจากความทุกข์พระเจ้าค่ะ พระองค์เลยตัดสินพระทัยจะออกผนวดตอนนั้นเลยนะ อ้าวแต่บวชได้ไหมตอนนั้นเอาบวชได้ยัง ยังเอากลับมาวังก่อนครับอ้าวจดต่อมีไหม
ไหนมีคนเจ็บมีคนป่วยดูที่พระอาจารย์บอกเห็นไหม คนที่ป่วยไม่สบาย เนี่ยคนตาย
เนี่ยเจอคนตาย
ดูนะคะ เนี่ยดูที่รูปภาพเอา
อ่า อ่า เนี่ย คนสมัยก่อนเวลาตายเนี่ยเขาจะเผาที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคาครับ
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
อ่าบอกลาพระอาจารย์
นมัสการพระอาจารย์